พวกเราเช็คไหม
พี่อยู่เช็คเลย เป็นไงพี่
ปกติดี
ปกติดีนะ
อืมพอได้แล้วโอ้จะกินไหมเนี่ย ชิต้าทำอะไรอยู่ลูก
โหตกใจหมดเลยแม่เนี่ยหนูดูการ์ตูนอยู่
เย็นนี้อยากกินอะไรอร่อยอร่อยไหมลูก
ฮะให้พูดอีกทีสิ
แม่ถามว่าอยากกินอะไรอร่อยอร่อยไหม
ไม่ต้องคิดเลยแม่อิมิซ่าอยากกินมะนาวเนี่ย
ได้ได้ได้เดี๋ยวแม่จัดให้
ฮะอะไรของแม่เนี่ย
น้ำขิงทำอะไรอยู่ลูก
วาดรูปแม่ทำการบ้านอะไม่รู้เรื่องเลย
เย็นนี้อยากกินอะไรเปล่าเดี๋ยวแม่จัดให้
ฮะแม่เป็นไรปะเนี่ย
ไม่ได้เป็นอะไรแล้วอยากกินอะไรล่ะเดี๋ยวแม่จัดให้
ฮะตัวแม่ก็ไม่ร้อนนี่ กินยาลืมเขย่าขวดปะเนี่ย
เปล่าไม่ได้เป็นอะไรหรือว่าจะไม่กิน
กินกินแม่กินหนูอยากกินไก่เกาหลีอ่ะแม่
ไก่เกาหลีเหรอได้ได้ได้เดี๋ยวแม่จัดให้
เฮ้ย ผีเข้าปะเนี่ย
ชิวทำอะไรอยู่ลูก
ทำการบ้านอยู่แม่
เย็นนี้อยากกินอะไรไหมลูกเดี๋ยวแม่ซื้อให้กิน ชิวจะกินอะไรเดี๋ยวแม่ซื้อให้กินวันเนี้ย
โอ๊ยโอ๊ยเจ็บดิแม่พูดใหม่ดิชิฝันปะเนี่ย
ไม่ได้ฝันแต่วันนี้ชิวอยากกินอะไรเดี๋ยวแม่จัดให้
เออแม่เออชื่อกินอะไรหวานๆอ่ะงั้นเอาชาไข่มุกแล้วกัน
โอเคได้ชาไข่มุกนะเดี๋ยวแม่จัดให้
โอ้โห อะไรของแม่เนี่ยเป็นอะไรเป็นหนาวันเนี้ย
เรียบร้อยเด็กๆได้กินคงจะหายเครียดกันเด็กๆมากินแล้วลูก
เฮ้ยกำลังหิวพอดีเลย
เฮ้ยแม่เรียกแล้ว
เฮ้ยแม่แล้ว โอ้
เฮ้ยทุกคน วันนี้แม่เป็นอะไรอะ
ไม่รู้ดิถูกหวยมั้ง
อ๋อสงสัยแม่น่าจะสมองกระทบกระเทือนอะ
ไม่ต้องสงสัยอะไรกันมากหรอกกินเถอะลูกชาไข่มุกก็ละลายหมดแล้ว
เออเออมากินเถอะกินเถอะเดี๋ยวกิน
กินกินลูกกินอ่ะชาไข่มุก อ่ะ
พี่ขอแก้วนี้นะ
การค่ะแม่
อุ้ยรออะไร
พี่ยิ้มหล่อให้หน่อยดิ
อ่ะกินกินลูกอ่ะอ่ะอ่ะ
โอ้
อ่ะ กินกันลูกวันเนี้ยเครียดกันมาทั้งวันแล้ว วันเนี้ยเต็มที่เลยลูก
อืมแม่เครียดเครียดอ่ะ
อืมเครียดมากด้วย
อืม
แต่ยังข้องใจอยู่อะพวกเราเช็คไหม
อืมอยู่เช็คเลย
อืม
เป็นไงพี่
ก็ปกติดี
ก็ปกติดีนะ
อืม
พอได้แล้วโอ้กินไหมเนี่ย
โอ้โอ้
กินแม่กินกิน
กินแม่กินเออไปพวกเรากินดีกว่าวะ
เออ
กินอะไรก่อนดีอ่ะ
กินไก่ก่อนแล้วกัน
ขอไก่แล้วกัน อืม
กินเลยลูกกินเยอะๆสมองอ่ะมันจะได้ปลอดโปร่งเราจะได้ไม่เครียด
แม่พวกหนูเครียดๆอ่ะเรียนกันไม่ค่อยรู้เรื่องเลย
อืมใช่
อืม
พวกเราอยากเรียนพิเศษอ่ะ
อยากเรียนพิเศษเหรอลูก
แม่รู้ไหมบางทีอ่ะเรียนที่โรงเรียนอ่ะก็ไม่เข้าใจเลยอ่ะ
อ่านหนังสือเองอ่ะก็ใช้เวลานานหนูอ่ะไม่มีเวลาที่จะออกไปเล่นกีฬาข้างนอกบ้างเลย
ใช่แม่บางทีชิวอะหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตก็ไม่รู้ถูกหรือเปล่าเพราะว่าข้อมูลอะไม่ตรงกันสักเว็บเลยอะแม่
นี่พวกเราไม่ต้องห่วงเลยเรื่องนั้นอะแม่เตรียมไว้ให้พวกเราแล้วที่นี่เลย StartDee แอปเดียวครบจบที่เดียวเนื้อหาตั้งแต่ป สี่ ถึงม หก มีเนื้อหาครบทุกวิชารับรองทุกระบบแล้วก็ยังมีวิดีโอมากกว่า หนึ่งหมื่น วิดีโอเลยนะลูก
รอแม่แล้วมันมีอะไรอีกอ่ะ
แล้วก็ยังมีแบบฝึกหัดแล้วก็คลังข้อสอบของ โอเน็ต แล้วก็ แกด แพด มากกว่า สองหมื่น ข้อเลยนะลูก
จริงดิแม่แล้วมันมีอะไรอีกปะ
ใช่แม่แล้วมันมีอะไรน่าสนใจอีกไหมอ่ะ
ยังมีโน้ตสรุปอะกว่า สามพัน อันและทักษะนอกห้องเรียนอะอีกมากมายเลยลูก
โอ
อุ้ย
้ ยโคตรเจ๋งอ่ะเฮ้ยทำไมแม่รู้ได้ไงอ่ะว่าเราอยากเรียนพิเศษอ่ะ
โคตรเจ๋งอ่ะ เออแม่รู้ได้ไงอ่ะ
เออ
อืม
ก็แม่เห็นชีต้าเรียนออนไลน์แล้วก็นั่งสับประงกแล้วก็เห็นชิวกับน้ำขิงอะทำการบ้านกันไม่รู้เรื่อง
เอ้าทางไหนวะเนี่ยโหเอ้ยจะก็กลับก็ไม่ได้อ่ะแล้วจะเรียนรู้เรื่องไหมเนี่ย
เรียนแบบนี้แล้วจะเรียนรู้เรื่องไหมลูก
โอ้ทำไงดีเนี่ยเลยมาร่างกายแล้วว่า โห
โอ้ยโจทย์ข้อนี้มันทำยังไงเนี่ย ยากอะเรียนไม่เข้าใจเลย ลองเปิดในเว็บดูดีกว่า ฮะ ยิ่งงงเข้าไปใหญ่เลย โห อะไรนักเนี่ย เราจะทำได้ไหมเนี่ย โอ้ย
โอ้โห นี่การบ้าน นี่การบ้านนั่นก็การบ้าน โอ้ย การบ้านทุกวิชาเลยจะทำวิชาไหนก็ดีน่ะพวกนั้นก็ต้องทำกิจกรรมอีก ทำไงดีเนี่ย การบ้านก็เยอะโอ้ มีทุกวิชาเนี่ย จะทำวิชาไหนก่อนดีเนี่ยโอ้เริ่มไม่ถูกเลยเดี๋ยวก็ต้องมาช่วยแม่ทำงานอีก ถ้าการบ้านเยอะขนาดเนี้ย เดี๋ยวไม่มีเวลาทำอย่างอื่นแน่เลย
เห็นลูกๆเรียนกันแล้วก็เครียด เราต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว อืม แอปนี้น่าจะช่วยเราได้ แม่ก็เลยไปหาตัวช่วยมาให้พวกเรา นี่เลยแอป StartDee โหลดกันมาซะ
เรียบร้อยแล้วแม่
เรียบร้อยแล้วแม่ เนี่ยโหลดเรียบร้อยแล้ว
ไวจริงนะพวกเราเนี่ย
หูยแม่แอป StartDee เจ๋งอ่ะ ช่วยลดเวลาในการทบทวนแล้วก็เตรียมตัวสอบเพื่อให้น้องๆทุกคนอ่ะเหลือเวลาไปทำสิ่งอื่นที่สนใจ ไปทำตามความฝันของตัวเองได้เหมาะกับชิต้าเลยอ่ะ
เฮ้ย StartDee Planner ช่วยจัดตารางเรียนเหมือนมี planner ส่วนตัว หุยกำลังหาตัวช่วยเลยแม่
Study Report รายงานผลการเรียนพร้อมเทคโนโลยีสุดล้ำ ช่วยวิเคราะห์และแนะนำบทเรียน หุยเจ๋งอ่ะ
เรียนไปได้แต้ม สะสมเหรียญ สั่งตัวละคร พร้อมคู่หูรู้ใจเลี้ยงสัตว์ออนไลน์ด้วย เจ๋งอ่ะ
เนื้อหาถูกต้องแม่นยำ ใช้ได้จริง ประหยัดเวลา อยู่ไหนก็เรียนได้
พี่ขิงมีกิจกรรมให้เล่นกับกัปตันพี่ไบร์ทด้วยอ่ะ
จริงอ่ะ ไหนดูดิ เรียนให้ฟันหากัปตันให้เจอ ยิ่งเรียนเยอะนอกจากจะได้ความรู้เพิ่มเติมแล้ว ยังเพิ่มโอกาสให้ได้รางวัล Exclusive อีกด้วย ของรางวัลในแต่ละสัปดาห์จะได้ไม่เหมือนกัน มีให้สะสมตั้งสี่รางวัลแน่
อืม น้ำขิง แม่เห็นเราอะหาข้อมูลในเน็ตอะไม่รู้เรื่องเลย ไหนลองดูซิว่าในเนี้ยมีป่ะ
จริงด้วยอ่ะแม่ เมื่อกี้อ่ะหนูนั่งหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตอ่ะไม่รู้เรื่องเลย แต่ในเนี้ยมีทุกเรื่องที่หนูเรียนอยู่เลยอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นเลขยกกำลังหามุมบวกลบเอกนามหรือว่าการแปลงอ่ะ
เฮ้ย นี่นี่นี่มีนอกเหนือจากห้องเรียนด้วย การลงทุนพี่อยากเรียนพอดีเลย
แม่ให้หนูเรียนแบบเนี้ยหนูอะไม่เบื่อแน่ เนี่ยมีตัวละครให้แต่งตัวด้วยแถมมีสัตว์เลี้ยงให้เลี้ยงด้วยนะแม่
นี่พวกเรารู้ไหมถ้าเราไปเรียนพิเศษกันข้างนอกอะนะค่าเรียนพิเศษอะแพงมากแม่จ่ายไม่ไหวหรอกนะแต่ถ้าเราอะเรียนในแอป StartDee เนี่ยนะช่วงเนี้ยเขามีโปรโมชั่นลด ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ สำหรับหนึ่งแพ็กเกจหนึ่งปีการศึกษาเรียนได้จนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน หกห้า จากราคา สี่พันห้าร้อย ลดเหลือ สองพันหนึ่งร้อย ระยะเวลาโปรโมชั่น ห้า วันเท่านั้นมีที่ไหนเรียนได้ไม่อั้นครบทุกวิชาตกเฉลี่ยแล้วอะวันหนึ่งยังไม่ถึงสิบบาทเลยลูกแล้วถ้าเรียนนะตอนเนี้ยโหลดมาเรียนฟรีเจ็ดวันแม่ว่ามันคุ้มสุดๆนะลูก
โหแม่ถือว่าคุ้มมากเลยอะ
ใช่แม่เนี่ยชิวอ่ะให้แอป StartDee อ่ะช่วยจัดเวลาเรียนมาแล้วชิวอ่ะจะได้เวลาช่วยแม่มากขึ้นไง
ต่อไปเนี่ยการเรียนของหนูอ่ะจะได้ไม่น่าเบื่ออีกต่อไป
โหแอปนี้นี่มันเจ๋งจริงเลยมาลูกกิน เดี๋ยวสมองจะได้โปร่งใสกินเลยลูกกินเลยนี่นี่นี่
อุ้ย เอาอันนี้ละกัน มา
นี่ลูก